สวัสดีครับ นี่นะก็ ออกมา ต่างจังหวัด ครับ มาจังหวัดขอนแก่นพอดีมีธุระที่ขอนแก่นก็เลย อุ้ยนก ก็เลยติดคันเดินเลาะ ตีว่าช่อนนาครับ นี่อันนี้มาช่วงบ่ายๆ ถึงทำข้าวเสร็จ อันนี้เป็นนาของลุง อันนี้ ก็จะเดินไปเป็นหนองนะครับฝั่งนู้น น้ำตรงนี้จะท่วมหมดเลยเมื่อกี้เนี่ยเจอพายุเข้าไป ท่วมหมดเลยนี่ตอนนี้ก็น้ำก็ลดละแต่ว่าน้ำยังเต็ม เนี่ยตามทุ่งนาตรงนั้นมีอยู่ เดี๋ยวเราไปเลาะกันดูจะมีตัวไหมเนาะไปเชิญครับ ตียากตียาก ตัวใหญ่เลย โอ้ยอยู่ไหมน้อง อ๋ออยู่ใช้ได้อยู่ นี่ครับนะช่อนนา ก็ไซส์นี้แหละ นะ เอามาลองดู หมาย บ่อล้างแก้วแถวบ้านนะครับแถวบ้านสวน มาช้อนลองดูก่อน ตัวซ้ำเลย ที่อยู่หรือเปล่า เอาแล้ว โดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว ติดปัวขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมา โดนแล้ว ฮะ ไซส์สวยครับไซส์สวย โอเค ออกมาแล้วครับ ไม่โดนเฮ้ย กัดไม่โดนครับนะ โอ้ยนึกว่าอยู่แล้ว สงสัยนิดเดียวเอง โอ้ยไปนู่นเลย นึกว่าโดนซะละ ไม่น่ามันกัดระแวงเนี่ย โอ้ แบตหมดฮะนั่นนะ เตือนละ โอเค มันเป็นมือถือครับไม่ใช่มีกล้อง โอเค กลับมานี่ก็ต้องกลับแล้ว ก็พลาดหลายตัวครับพลาดหลายตัว รีเอาเหยื่อมาแค่2ตัวฮะ เรียบร้อย แบตจะหมดแล้วครับนะนะไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับนะสวัสดีครับ